มาทำกินน้ำก็ไปกินตามสระตามคูตามคลองที่วัวมันกินควายมันกินตามกระปักควายมันเคยเห็นไหมมันต้องพูดในตู้ตีด้วยกระทะมึง
มันเกี่ยวกับสมองกันเหรอครับ
เกี่ยว ก็กูก็ถามมึงเนี่ยว่า72 บาทคูณ30มึงยังคูณให้ไม่ได้เลยกูถึงทำเหี้ยอะไรได้สำหรับมึง
อาจารย์เมียครับ ผมอยากจะทราบอะ ว่าทำไมเมียต้องให้ตังค์ผัวไปทำงานอะไปเล่นดนตรีเนี่ยวันละ100เนี่ย
ทำไม
มันไม่พอกิน
มึงจะบอกว่ามึงไม่พอ
ครับ
มึงไปงานดนตรีงานนั้นจะเป็นพวกงานบวช งานบวชงานวัดมีครัวไหม
มีครับ
อ่ะแล้วทำไมมึงไม่ไปกินในครัว มีไหมมึงเคยเดินไปกินในครัวไหม
เคยครับ
อ่ะแล้วมึงอิ่มไหม
อิ่ม
อ่ะแล้วมึงบอกไม่พอกินได้ยังไง ถูกไหมดนตรีมันเป็นงานเลี้ยงรื่นเริงเขาก็ต้องมีข้าวปลาอาหารจัดเลี้ยงคนอย่างมึงหิวมึงก็ไปในครัวมันก็มีแม่ครัวคอยต้อนรับอยู่แล้วมึงเป็นนักดนตรีเขาไม่ให้มึงแดกมึงจะเล่นได้ยังไงมึงก็หิวใช่ไหมตอนเย็นเขาก็มีโต๊ะจีนมาเสิร์ฟอาหารอย่างดีมึงหิวอะไร100
ครับ
บาทมึงไม่พอใช่ไหมกว่ามึงจะออกจากบ้านเนี่ยเมียมึงก็หุงหาอาหารให้แล้วครึ่งวันบ่ายกว่ามึงจะออกไปเล่นดนตรีนู่นมึงก็กินล่อข้าวเย็นแล้วแม่ครัวเขาก็มีให้กินโต๊ะจีนเขาก็มีให้กินมึงไม่อิ่มอะไรเงิน100 บาทมึงไม่นึกถึงสมัยพ่อสมัยแม่มึงดิสลึงมึงยังไม่มีเลยต้องไปหาเห็ดหาปลามาทำกินน้ำก็ไปกินตามสระตามคูตามคลองที่วัวมันกินควายมันกินตามกระปักควายมันเคยเห็นไหมมันต้องพูดในตู้ตีด้วยกระทะ
ไหนกระทะ
นี่ไง
ไม่ได้กระโถนครับ
ดำๆเนี่ยกูเอากระทะล่อแม่งเลย
แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากเป็นชูกินสปอนเซอร์มันเหงื่อมันออก
นั่นมันคือความอยากของมึงไงที่งานเขาก็มีน้ำให้มึงกินไม่ว่าจะเป็นน้ำแฟนต้าสไปน้ำโค้กน้ำแดงแล้วมึงจะกินทำไมจะกินอะไรอะไรกันนักหนาล่ะไอ้เหี้ย คำเหี้ยอะไรกันกระทะ
แล้วเกิด
แล้วจะพออีกไหม100 บาทเนี่ยมึงไม่พอใช่ไหม
มันจะเกิดมันไม่พอซื้อเนี่ย
ก็คนอย่างมึงมันโลภนะบุหรี่มันเป็นปัจจัยมันเป็นปัจจัยนอกเหนือมันทำให้ท้องมึงอิ่มไหมแล้วบุหรี่ซองเท่าไหร่
72
72มึงคูณ30ไปต่อเดือนนะมึงต้องเสียเงินเท่าไหร่มึงลองคูณสิอ่ะแล้วมึงก็คิดไม่ได้ยังไงเพราะสูตรมึงก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นเลยไงมันทำให้มึงโง่ไม่พอทำให้ท้องมึงไม่อิ่มไม่พอยาเส้นมึงมีมึงสนับสนุนคนไทยไปสิยาเส้นมีมือมึงมีมึงอยากมึงก็ม้วนมึงอดไม่ได้มึงก็ม้วนสูบซองละ7 8 9 บาท
บุหรี่ไม่ได้อะ
มึงคูณไปสิ7 8 9 บาท100มึงสูบได้ทั้งเดือนเลย มึงหัดประหยัดเพื่อลูกเพื่อเมียมึงมั่ง ทีให้ลูกให้เมียมึงน่ะ7 วัน100มึงเนี่ยนะมึงก็จะน่าฟาดด้วยกระทะของอาจารย์เมีย
อาจารย์เหมือนรู้ข้อมูลครอบครัวผมเลย
กูรู้สิ พวกมึงให้อย่างนั้นจริงๆอดมื้อกินมื้อเนี่ยพวกเมียพวกลูกเนี่ยแต่มึงเนี่ยไปสูบบุหรี่เผาผลาญเงินเล่น
สรุปพอใช่ไหมครับ100 บาท
มึงพอไหมล่ะสำหรับมึงอ่ะ
พอครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
แล้วมันเกินพอด้วยต่อไปเนี้ยกูจะสั่งอาจารย์เมียมึงให้วันมึงแค่20 บาทพอ
โอ้โหลดลงมา80
โอเคไหม
โอเค
เนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ให้กินอิ่มเกินไปไม่ให้อดเกินไปให้เดินทางสายกลางมึงก็กินแค่พอประมาณมึงจะยัดหาให้แดกให้เป็นท้องชูชกแตกตายไปเลยหรือไง
ครับ
มันมากไปด้วยซ้ำสำหรับคนสมองฝ่ออย่างมึง
มันเกี่ยวกับสมองกันเหรอ
เกี่ยว ก็กูก็ถามมึงเนี่ยว่า72 บาทคูณ30มึงยังคูณให้ไม่ได้เลยบุหรี่ทำเหี้ยอะไรได้สำหรับมึง
ครับ
โอเคมีคำถามอะไรไหมล่ะ
ไม่มีแล้ว
แล้วก็มีกูจะโดนฟาดด้วยกระทะอีกทีนึงคนอย่างมึง